เฮ้ยช่วยลงไปก่อน เฮ้ย
เมื่อดาบประทะดาบครับ ต้องกระเด็นกระดอนเลยครับ
เป็นไงบ้าง
สร้างความสงสัยกับมเหสวนครับ เมื่อพบกับพระองค์ศรีสิทธา
หมาหมูนี่หว่า
ดาบประดาบประทะดาบก็รู้ทราบทันที
ตะโกนแข่งกับหนังด้วย
ว่านี่เป็นดาบน้ำพรี จึงเกิดมีความเชื่อ
รู้จักด้วยเหรอ
เราอยากจอบปากถาม
อะไร
ว่าทำไมทั้งงาม ทั้งหล่อ หรือติดแม่ ติดพ่อ
มาด่าพ่อมึง
หรือเป็นจากน้องจากเนื้อหรือเป็นลูกไม้ที่ไกลต้น
รู้แล้ว
ที่ล่วงหล่นจากเครือ มันไม่ใช่เรื่องของเจ้า
อะไร
อย่ามาขวางทางข้า
นี่คือเพื่อนเรา เราต้องขวางไว้ก่อน มองดู แม่โจรมเหสวน
แม่โจรพ่อมึงอะสิ กูมาหาโจร
ไหนมหาโจร
กูเลยเว้ย
โอ้ยมหาโจรเหรอเนี่ย เห็นพุงป่องตูดงอนนึกว่าไม่ครัวที่นี่ ใครจะไปรู้แกล่ะ
หรือนึกว่านางปลอม
กูจะแต่งให้มันดุแล้วแต่หน้ากูมันเสือกมาหวาน
เหรอ
ไม่รอดไม่รอด
หน้ามันหลวงตาจัน
ไป มันพ่อมึงนะ
แล้วบอกหน้าหวานอ่ะ
มองดูขุนโจรมเหสวน รูปร่างเขาควรเคารพ
จันอ่ะ
เมื่อตาต่อตา มาประสบ แทบคนไม่พบ ว่าเป็นเสือ มองดูอารมณ์ อรวย
รางวัลนะครับเอาดอกดิน
ขอบคุณครับ
ไปไป รีบไปสิรีบไปสิ
ทุกคน ครับขอบคุณนะครับสำหรับทางด้าน ครับเจมนครับ
ขอบคุณครับ
ก็จะกลับเมืองทุน
ไปไปไป
อ๋อ
แล้วมารับรางวัล
ไปไปไป
ทุกคนเลย
ไป
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคุณแม่ใจดี ที่แม่มี
แหมมึงแม่
รางวัล แม่มอบให้ตั้ง 1,000
เฮ้ย ถึงเหรอ
อ๋อไม่ใช่
เขาไม่ให้มึงแล้ว
อ๋อ เฮ้ยมือเร็วเร็วเร็วนี่ดิเร็ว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 ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ
แม่รวยๆครับ อ้าว เกินไป
มองดูรุ่ม รวย เสมือนเคยช่วย เหลือกัน เหมือนเรานี้ กับเขานั้นเคยมี สัมพันธ์ช่วยเหลือ
ควายลูกไก่พังเจ็ด เหมือนใครมาเด็ดดวงใจ โอ๊ย โอ๊ย อะไรอะ
มึงร้องอะไรมึงอะ
ทำไมอะ
เออ
ฉากนี้ให้พระเอกร้องกัน
เขาเล่นเรื่องอะไรเนี่ย
ทำไมกูเป็นตลกกูร้องไม่ได้เลย
เขาเล่นเรื่องอะไรมึงร้องเรื่องอะไร
นอน กูชอบดาวลูกไก่อะทำไมอะ
เขาเล่นนรสิงห์หน้าปลาอะไรบ้า
ก็ไม่รู้อะก็ขอโทษได้ไหมล่ะ
ไอ้เฉย
ตีตะหูบอด
เอาเลยเพื่อนจัดการมัน
เลยพากันโดดเข้ากองไฟ
ผู้กองไฟนี่ไง ไฟกู จะไปจับเผาไหม
อย่าไปเอาไก่มันสิ
เคลิม
เดี๋ยวจะไปนอนกับไอ้อานะมึงเนี่ย
ว่าเอาเลยเพื่อนศรีสุชาติ
ระวังตัวด้วย
มึงไม่ใช่ญาติข้างใน
ฆ่ามัน
มึงเป็นโจร ด้วยนิสัย ไม่มีอะไร น่าเชื่อ
ตอนที่ข้าสู้
ตกใจหมด
กับมัน แม่มึงไล่ฟันไล่ตี
เข้าไปใกล้มัน
ถ้ากูมีดาบเหล็กน้ำพี มึงคงไม่มีทางเหลือ
ใครลูกอมออกก่อน
กูขอสู้
อ่ะ
กับมึงอีก
ทิมหาเลย
สู้แบบถึงพริกถึงเกลือ
เออ
ระวังตัวด้วย
ขอฝากด้วยกับท่าน
มันไม่ใช่เรื่องมึงถอยทางไปซะ ถ้าไม่อยากเจ็บตัว
เราไม่ถอย เราไม่ถอยแน่นี่คือเพื่อนเรา
เฮ้ย
ใช่ผมต้องตายไปข้างนึงจัดการมัน
ฆ่ามัน
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
สีของเขา
นี่ครับ
อย่าให้มันรอด
เหตุส่วนจะเกิดความสงสัยสำหรับราชบุตรศรีสุชาตินะครับ
แต่ที่เหลือกูซ้ำเอง
เหลือที่แก้ว เหลือที่แก้วเฮ้ยอย่ากันเลยเฮ้ย
เฮ้ยยา เฮ้ยยา
เฮ้ย
มึงทำอะไรมันน่ะ
ก่อนที่เสียโจรเลย
บ้าเหรอแค่นี้มันก็ตายแล้ว
ไม่ได้แทงเพื่อนเราอะ
แล้วมึงทำเอาทำอะไรน่ะฮะทำอะไร
ใคร
มึงทำอะไรเมื่อกี้เนี้ย
ไม่เห็นเหรอ ไม่ได้ถามกูต้องการคำตอบใช่ไหม
ก็ใช่ไงกูเห็นมึงวิ่งเข้าใส่มันน่ะ
ไปคุยกันเลย
จะไม่ต้องตามหรอกศรีสุชาติ
ทำไงต่อพี่
ป่านนี้โจรพวกนั้นคงตายแล้วแหละ
เฉลิมนะแล้วถึงบ้านหรือยังเนี่ยฮะไปไหนมาถึงไม่โดนโจรปล้นได้
ก็ เดินระหว่างกลางทางนะสิ แล้วท่านน่ะ
เรากลับไปบ้านแล้วไปหาแม่แล้วด้วยแล้วมารู้ความจริงว่า
ไหนบอกเรากลับบ้านไง
เราศรีสุชาติไม่ใช่เพียงสามัญชนคนธรรมดาเราคือราชบุตรแห่งแผ่นดินเวียงฟ้านคร
เจ้า
ใช่ จุดประสงค์ที่ออกมาในวันนี้ ต้องการเดินทางเข้าศรีลานครเพื่อตัดหัวสุรศรีเป็นข้าพ่อเรา
ถ้าคนอย่างท่านคิดจะเข้าศิลานคร โดยไม่มีกำลังทหาร ข้าว่าคงจะได้ประโยชน์
แล้วเพื่อนช่วยเราได้เหรอ
ข้าช่วยเพื่อนได้อยู่แล้ว
นี่
ไปที่แผ่นดินของเราและเจ้าจะรู้ว่าเราเป็นใคร เราก็ไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดาเช่นเดียว
เฮ้ยพูดแปลกๆเอ้ย
จริงเหรอ งั้นพาเราไปเลย
เราไปด้วยเราไปด้วย
เฮ้ยมึงไปเหรอ
ผมไปด้วยดิ
แต่งตัวมอซองี้ไม่เอานะเว้ย
ทำไมอ่ะ
ต้องแต่งตัวที่สวย
อ๋อต้องแต่งตัวสวยเข้าเมือง
มีหรือเปล่าอ่ะ
มีเพื่อนมีเพื่อน
แต่แบบนี้เนี่ย
ไปนะ
ไปพาเราไป
แบบเนี้ย
เข้าไปเลย
ไป
ไปด้วยกัน
ชมการแสดงกันต่อไปนะครับ จากท้องเรื่ององค์นรสิงห์หน้าปานดวงแก้ว